Hello what's up guys อยู่กับผม JX Bonball นะครับ อยู่ในเกม Modern Warship เหมือนเดิม วันนี้ผมมากับลูกรักผม F126 นั่นเองสำหรับเจ้านี้ได้ buff เลือดให้น้อยลงนะฮะเลือดก็ buff เอาเรียกก็ nerf แล้วกัน เลือดน้อยลง 20,000 นะฮะ แล้วก็ความเร็วเนี่ยนะครับได้ buff เพิ่มขึ้นความเร็วได้ buff เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ 1 น็อตนะครับ ส่วนเรื่องเรดาร์เนี่ย nerf นะครับหายไป 2.6 เหลือ 8 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เจ้าโซน่าเนี่ยนะครับโซน่าก็ถูก nerf เหลือ 1.6 เท่านั้นเอง แต่ได้ buff แน่ๆเลยหนึ่งอย่างคือความพิเศษของมันคือผมชอบมากเนี่ยคือพิเศษที่สุดเลยอันเนี้ยผมชอบมาก ก็คือเรือลำนี้มันสามารถหายตัวได้นั่นเอง ก็คือเป็นสถานะล่องหนหรือว่าเรือ stealth นะครับเหมือนซัมวอลใครรู้จักซัมวอลจะรู้ว่าซัมวอลมันล่องหนได้ใช่ไหมเจ้า F126 ก็เช่นกันสำหรับใครที่ดูคลิปผมแล้วเนี่ยโคตรเจ๋งเลยนะสำหรับการล่องหนของมันวันนี้ผมก็จะติดเป็นลายนี้นะฮะไปล่อตีนเขาหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับส่วนอาวุธของมันเนี่ยที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือเจ้านี่เลยนะเจ้านี่ลืมบอกไปเลยนะฮะ PKXB ของเกาหลีเจ้านี่ถูก buff นะครับเพิ่มความเร็ว missile โดยรวมนะฮะวิถีกระสุนตอนนี้เป็นแบบวิถีกระสุนมากขึ้นนะฮะเพิ่มความเร็วของกระสุนปืนด้วยเป็นไงถูก buff จะจัดอ่ะแล้วก็ลบการเคลื่อนไหวแบบเกลียวที่ผมบอกไปนะฮะให้แบบไม่จำเป็นเอาออกไปเลยมึงจะเกลียวทำไมมึงหมุนไปตรงๆก็ได้แล้วลด delay กันระหว่างยิงด้วยนะครับทำให้ยิงแบบไม่ delay ก็คือยิง3ลูกเนี่ยแป๊บเดียวออกหมดเลยเดี๋ยวผมจะติดพร้อม YJ 21 ไปสแปมใส่ missile ศัตรูเนี่ยมาดูกันว่าพวกมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าสำหรับ FGS F126 กับ PKXB ของเกาหลีไปดูกันครับ ฉันเป็นเรือผิวน้ำที่มี missile เยอะที่สุดในเกม <laughs> จะเจอใครให้ยิงไหมนะ เราไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยแต่เราจะ spot ด้านซ้าย ผมว่าถ้าเราไม่ spot นี้เราก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่เราเรือหายตัวเราเป็นเรือ stealth ลืมไปปล่อยฮอไม่ได้นะเจอแล้วฮะ The Last Assassin เป็นนักฆ่าคนสุดท้ายที่เราจะฆ่านะอุ้ยเราโดน spot ไปเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าไปหาเขาอย่างเงียบๆ แล้วก็ยิงใส่เขาเบ๊ะ อุ้ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย ไอ้ห่ามายังไงวะ055ยิบหาย แม่งเอ้ยเจ็บชิบหายเลยว่ะโอ้นิวเคลียร์ด้วย ถ้าเราออกซ้ายนี่เราจะเจอศัตรูเพียบเลยนะแล้วโอ้โหมันมี ACV อะเรามี izumo โอ้โหตายห่าเฮลกูจะไปเฮลมึงยังไงวะอะโอเคเฮลก็เฮลเดี๋ยวเราไปเฮลมันนะฮะเราต้องทำการเอา ปืนใหญ่เราไปช่วยมันนะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือมันไม่รีอาวุธให้เองนะถ้ามันรีอาวุธให้เองก็ว่าไปอย่าง ยิงเช็คก่อนอ่ะเดี๋ยวเราคุ้มกัน izumo หน่อย map CV izumo ไอ้เหี้ยมึงไม่ทิ้ง map ไม่เปิด map วะ มันไม่เปิด map แล้วเราจะเข้าเป็นทับหน้าให้มันยังไงวะเราก็แค่ป้องกันแบบนี้ได้อะ ยิงไม่แรงนะไม่รู้ยิงอะไรก็ไม่รู้ ยิงไปเลย พุ่งลงน้ำไป39,000โอ้โหไคโอ มึงเก่ามากเลยเหรอ เก่ามากเลยเหรอไคโอ เอ้ยมึงไม่เป็นไรเลยเหรอ เกินไปป่ะน้อง มึงไม่เป็นไรเลยเหรอ ไอ้ห่ามันเล่นกูเกือบตาย มันเล่นผมเกือบตายฮะ ผมอาจตายเพราะตอร์ปิโดได้เลยเนี่ย ผมก็ยิงช่วยได้เท่านี้แหละ <laughs> ถือเป็นการคุ้มกันนะฮะ แล้วเอา izumo เดินเรือไปช่วยเขาเลยอ่ะไปบู๊เลย เอาบู๊เลยบู๊กับ missouri เลยเดี๋ยวเราสนับสนุนข้างหลังให้ อย่าโอ้อย่าไปหยองดิโถเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราถ่ายให้บอกเลยอย่าไปหยอง อย่าไปหยองดิ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง อ้าวแล้วแตกแล้วด้วยกู ซวยสินะ ใครเล่นอะไรไม่รู้เราเล่นตรงนี้กันฮะ เราเล่นตรงนี้ก่อน ใครเล่นอะไรไม่รู้เราเล่นตรงนี้ก่อนฮะ เขาบวกกันเราเล่นตรงนี้ เฮ้ยยิงยับยับยิงยับยับ เรียบร้อยเสร็จ กอดคอฟอยู่ไหนล่ะลูก ข้าก็คงช่วยเจ้าไม่ได้นะ missouri ขอให้โชคดี ใครเห็นเจ้าแล้ว ไม่ช่วยกูจริงดิ มึงอยู่ไหนของมึงเนี่ยทีมกู โอ้ตายแล้วผมบวกคนเดียวเลยฮะ โอ้ โอ้ โอ้ไอจีน โอ้โห ถ้าเราเข้าไปตรงหน้านี่เซอร์ไพรส์แน่ๆ เราเข้าไปเลยปะล่ะ ห่างกันแค่นิดเดียวเอง โอ้แต่ซีวีเขาเห็นเราก่อนวะ แล้วส่งตีงก็มาเป็นล้านเลยส่งตีงมาเป็นล้าน มึงเพราะมึงเลยเนี่ย แม่งเอ้ย missile เป็นล้าน โมกามิ มึงคิดว่าของเล่นปะเนี่ย เกือบขิดนะฮะแต่จะขิดเพราะตอร์ปิโดนั่นแหละ อัญชา ยิงหมดไม่สนลูกใคร ตาย บอกเลยว่าตาย โดนนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ไปหา bomber มาว่ะ หาที่หลบก่อน ยิงเจอยิงเจอเฉย ยิงเจอเฉยเลย ยิงไปดิ ยิงได้ทั้งวันนะ missile ยิงได้ทั้งวันบอกเลย ผมยิงได้ทั้งวันนะครับ ไม่คิดจะสปอตเลยไงวะ สงสัยเราต้องไปแล้วแหละ ไม่สนลูกใครด้วย ทั้งไหนนายก็ไม่รอดหรอก อะไรอะอะไรอะ ไอ้เหี้ยโฆษณาเด้งชิบหาย โฆษณาเด้งเฉยเลย เมื่อกี้โฆษณาเกมอะไรก็ไม่รู้เด้งมาฮะ ต้อง uninstall แม่งแล้ว มันกัน missile ผมได้ว่ะ China No 1เหรอ เมื่อกี้ China No 1เหรอฮะ แม่งเอ้ย เมื่อกี้ China No 1นี่ผมมาโนหนึ่งจริงๆ ไอ้ห่า แม่งลาดผมไป3ลำ มา ไม่ <laughs> ป้อมกากขึ้นนะฮะสำหรับโมนาดหมุนช้ามาก หมุนช้าโคตรๆความสวยของเขานี่สวยจัดทำไมหมุนข้างมันไม่นี่บ้างวะ สวยแล้วเนี่ย เรือมันสวยจริงๆ เท่เลยหล่อเท่เลย ไปฮะ ลุยฆ่าคนกัน ตึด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 ยิงได้ทั้งวันอะ ทั้งวันบอกเลย ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับ หายวาร์ป อ้าวใครมาอีก เอามีคนมาก็รับแขกหน่อย พุ่งลงนะ อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่พุ่งทะลุแล้ววะ โถ่เอ้ย เฮ้ย นิวเคลียร์โคตรสวย อลังการงานสร้างสุดๆ โอ้โห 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 ดูกระสุนปืนทะลุเกาะ มันยิงมาจากไหนวะ มันยิงทะลุเกาะกันเลย ยิงทะลุภูเขากันเลยทีเดียว ไอ้เค คิดดีๆก่อนทำไร คิดดีๆนะไอ้นอน ยิงชัดไป โอ้โห ต้องนานมึงไม่กด เนี่ยชอบกดตอนนี้แหละ ตอนที่อัวไม่มีอาวุธแล้ว อ้าว yamato หวัดดีจ้า yamato อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห yamato แฮชแท็ก and hashtag on Titan กูไม่น่ารอดแล้ว ไม่น่ารอดฮะรอดก็แปลก กูรอดก็แปลกแล้วกูรอดก็แปลกแล้ว อุ้ยกูรอดกูรอดกูรอด เอาไปแดกเอาไปแดกก่อนไปเอาไปแดกก่อนไปเอาไปแดกก่อนไป เอาไปแดกก่อนไป เกือบไม่รอดรอดตายเฉย ผมนี่แอบเลยครับผมแอบเลยครับ ใครไงไม่รู้ผมแอบก่อนครับ เครื่องบินมายังไงน่ะ บุกกันไปเลยผมแอบก่อน ปลาดุกไม่ขึ้นกูไม่ไป <laughs> ปลาดุกไม่ขึ้นกูไม่ไปกูพูดเลย ใครทำเพื่อนเรา ใครทำเพื่อนเรา เราไม่ยอมหรอก บ้าบอใครทำเพื่อนเราไม่ยอมไม่ยอมบอกแล้วไม่ยอม เดี๋ยวโตไปแอบหลังเขาแล้วโถเอ้ยจะไปฆ่าซะหน่อย มันดำนานขนาดนั้นเลยวะ NMS 3S เนี่ย ทำไมตอนกูเล่นมันไม่เหมือนไม่นานเลยวะ แล้วคือไงเพื่อนอ้อมแต่เพื่อน ไม่เอาหรอ คันเดียวสั้นๆมึงเอากูมึงก็ได้คิวแล้วมึงไม่เอากูวะ <laughs> เขาไม่เอาผมนะผมก็เลยรอดนะ ผมรอดแบบงงๆเฮ้ยมันทำนานเกินไปปะวะ เฮ้ย เฮียแล้วกูติดอะไรตรงนี้เนี่ย แกล้งไอเชนายอนด้วยวะแบบไม่ช่วยมันอะ มันจะรอดปะวะโอเคมันรอดเว้ย ผมงงว่าทำไมเรือดำน้ำมันถึงไม่ขึ้นวะมันดำแค่180วิเองนะก็2นาทีปะวะ6 38อ๋อ3นาทีสร้าง damage เป็น1.3 ล้านสร้างโอ้โหเฉาะไอยอนนี่ฮะมันทำคลิป F126 damage ไอ้นี่เยอะกว่าเขาไม่เห็นนะครับว่าเราอยู่ตรงนี้บ้าบอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ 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 มันเป็นวิธีที่เจ้าจะต้องเจอแหละ บายบุย F126 กับ missile นี้มันก็โหดแบบนี้แหละฮะสำหรับ PBX เจ๋งเจ๋งใครเอาไปลองเล่นดูนะฮะแต่อย่าไปเป็นภาระเพื่อนนะเหนื่อย <laughs> เราพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ